สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ คลิปนี้พามารับชมรถไถขึ้นเทรลเลอร์หางสั้นนะฮะ ขึ้นแบบไม่มีหางนะครับ โอ้โหฝีมือ ร้อยแปด ขึ้น หางปลานะครับเทรลเลอร์หางปลา ไอ้ยะ อย่างนิ่มอ่ะ เอาพานจิกกับเหล็กคาดนะฮะ พอดีเลย ฝีมือด้วยวะ เจ้า เสียวไหม
ฮะ
เสียวไหม กลัวไหม
ตัว
ทำไมชินแล้วอ่ะ
กินกินสบายสบาย
เมื่อก่อนกลัวไหมแรกๆอ่ะ
ตัว
กลัว
เอียงไงมันเอียง
อ๋อ วันนี้เราเอาเจ้า Next Gen มาเปลี่ยนเขี้ยวนะครับเปลี่ยนปีกข้าง ไปแล้วย้ายไปลงหน้างานนะครับ พอดีเลย เอาเร็วๆเดี๋ยวตามไม่ทัน บิดเลย วันนี้จะเอาเจ้า Next Gen มาเปลี่ยนปีกข้างครับปีกข้างหมด จะเอามาเปลี่ยนตัวนี้ เพราะมันหมดแล้วมันกิน หกพันกว่าชั่วโมง ดูอันนี้ เว้าไป แรกๆมันจะเสมอนี่แต่มันเรียบอยู่แล้วนะมันเป็น slope อยู่แล้วแต่มันเว้าไป ห้าฟันบุกี้หนึ่งจุดสองคิว นี่นะครับปีกใหม่ ปีกใหม่อยู่นี่ สั่งศูนย์รู้ไหมว่าตัวเท่าไหร่ศูนย์เนี่ยตัวละ สองหมื่นแปดนะครับ ตัวละสองหมื่นแปดแต่นี้ลูกพี่สั่งมาจากร้านข้างนอกนะ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่น่าจะไม่เกินสี่ห้าพันนะ แต่ศูนย์นี่สองหมื่นแปดนะครับ เติมน้ำมันด้วย ครับ อันนี้เป็นปีกของเดิมๆเลยนะยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะที่ที่เราจะเปลี่ยนปีกข้างนะฮะ หกพัน ชั่วโมงนะครับ หกพัน ชั่วโมงรถหนึ่งปีครึ่งนะฮะประมาณหนึ่งปีครึ่ง ปีกเพิ่งหมดนะครับถือว่าทนนะครับเหล็กทนมากนะฮะ ปีก Next Gen กับปีก ดี ทู เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับปีก Next Gen จะเป็น กี่น็อตอ่ะ สี่น็อตนะครับแต่ ดี ทู น่าจะสาม ไม่รู้ว่าสี่เท่ากันหรือเปล่าแต่ว่าน็อตมันอยู่คนละแบบกันน็อตมันเจาะคนละคนละตำแหน่งกันนะครับ
ทำอะไรไหมบอย
ครับ เปล่าถ่าย YouTube
มันมีใครใครเข้าไป
เอ่อคนใหม่เลย คนนั้นน่ะ เยี่ยม เออเต็มพอดีเลยเว้ย
เกือบรู้
เต็มพอดีเลยอ่ะ
แหวนสปริงเหรอ
ใหญ่อ่ะ
อันเนี้ย
แต่มีก็ดีเหมือนกันนะ มันดีดกันหลุมได้อ่ะ
มันเบอร์อะไรอ่ะ
ปิดง่าย
เบอร์สามหกอ่ะ
รอได้ไหมล่ะ
เนี่ยดูดูดู
ยังไงก็ต้องรอ
มันเป็นพลาสติกมันเสียอย่างตรงที่ว่า พอปิดนานๆแล้วมันเริ่มจะเย็นนะครับเนี่ยมันร้อนอ่ะ
แล้วเปลี่ยนฟันไปเลย
มันเย็น
เดี๋ยวจัดให้
ไม่มีไอน้ำเลยอ่ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงอ่ะ
น้ำไม่มี
ประมาณสิบเอ็ดโมง
อ่ะเดี๋ยวพามารับชมหกล้อนะครับเปลี่ยน เปลี่ยนอ่า เฟืองท้ายนะครับเฟืองท้ายเดิมมันเป็นอ่า มันเป็นของ ตัวสองร้อยสิบเนาะ นะครับ ทีนี้ขาดนะครับเฟืองท้ายเดิมตัวสองร้อยสิบเนี่ย เอฟ ที อาร์ สองร้อยสิบเนี่ยเดก้าเนี่ย มันเป็นแปดน็อตนะครับเป็นเป็น เป็นเบรกธรรมดานะฮะไม่ใช่เบรกแห้ง ลูกพี่ก็เลยขาดบ่อยนักลูกพี่ก็เลยจัดตัวใหญ่มาใส่นะครับ ตัวนี้เอาของ เอาของ forward นะครับ เอฟ ที อาร์ สองร้อยสี่สิบ ตัวใหม่นะ อีซู ตัวสิบน็อตนะครับตัวเบรกแห้งมาใส่ตัว ตัวเดก้าสองร้อยสิบนะครับนี่เป็นเบรกแห้ง เห็นไหมเป็นเบรกแห้ง นี่ขาดอะ เพลาค้างชอบขาดก็เลยเปลี่ยนตัวใหญ่ใส่เลยนะครับ นี่ เดี๋ยวไปดูของเดิมเขานะ นี่ของเดิม ของเดิมอยู่นี่ <laughs> กระจุยเลยอู้ โอ้โหสงสัยขาดในสะบัดจนเป็นรอยเลย อันนี้ของเดิมนะครับตัวนี้แปดน็อตนะครับ เนี่ยอีซูซุมันเสียอย่างนึงครับช่วงล่างเปาะเพลาข้างชอบขาด นี่ของเดิมตัว เดก้าสองร้อยสิบนะครับ ยกทั้งเส้นเลยอ่ะ ขาดบ่อยนักใช่ไหม เนี่ยทันที่จะออกอีซูนะครับ ต้องเตรียมเลยนะฮะ ถ้าไม่เปลี่ยน ถ้าไม่ตัดสินใจเปลี่ยน อ่า เพลานะฮะหรือว่าหรือว่าเฟืองท้ายทั้งเส้นนะฮะ ตัวเพลามันนะครับ ก็เตรียมตังเปลี่ยนเพลาข้างได้เลย <laughs> ขาดง่าย ถ้างานโหดๆนะ มันบางทีมันก็อยากขาดมันก็ขาดเลยกระชากแบบจังหวะมันปึ๊บมันปึ๊บมันก็ขาดเลย เนี่ย เปลี่ยนตัวใหญ่นะครับเปลี่ยนตัวใหญ่จบเลย เสียแทนกำลังใส่ เพลากลางอยู่ คิดว่าอนาคตขาดอีกไหม <laughs> คงไม่ขาดแล้วเนาะตัวใหญ่แล้วเนาะเอาแล้วของตาโอเขาใส่อะไรอะ
ของโอซื้อใหม่
ใส่เป็นฮีโน่เหรอ
น่าจะเป็นฮีโน่มั้ง
พวกพวกวิกเตอร์เงี้ยวะเบรกแห้งเงี้ยวะ
น่าจะเป็นพวกโปรเฟียมั้ง
โปรเฟียเลยจัดของสิบล้อเลยเหรอ ใหญ่เลยเนาะ ไม่ต้องกลัวขาดแล้วทีนี้จะ ถ้าขาดนี่คงจะ โหดสุดจัด <laughs> ใกล้จะน่าจะเสร็จวันนี้แล้วมั้ง นี่ เอาสิบน็อต หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบน็อตของเดิมแปด สิบน็อตเบรกแห้ง
ครับ
แล้วส่วนตู้เข้าไปบ้านเดี๋ยวไปไหนไหนหมดอ่ะ
อะไรป๋า
เด็กเด็กเด็กนู่นอ่ะ
ครับครับ
เอามาไหนหมดจะได้สามสิบเจ็ด
ครับครับ
เดี๋ยวพวกนี้กล่องกล่องล่างหมดกันไหน
ครับผม
ทำอะไรแจ๊ค เฮ้ยไอ้คนงานไปคนงานกูเยอะตัวเนี้ย กูยังไม่รู้จะทำหาอะไรนะ ทำเลยที่ไหน
งานเยอะงานหมดแล้วมั้งป๋า
งานจะหมด ทำตัวสองก็เตียนเลยแบบว่าฉีดยาทำได้ผมนะฉีดสองคนชุดเก่ากบมันมาฉีดกันวันเดียวเสร็จเลยเตียนหลุดแบบ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวพาไปชม ดี ทู นะฮะ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ